สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวมีด <coughs> ไอ้ทรงเดบะนะครับ ทรงญี่ปุ่นนะครับ พร้อมกับฝักสวยๆนะครับ ก็มีคลิปรัดเข็มขัดด้วยนะครับ แบบเท่ๆเลยนะครับ <coughs> ใบมีดนะครับ อยู่ที่ 9 นิ้วครึ่งนะครับ 9 นิ้วครึ่งนะครับ ความกว้างตรงนี้นะครับ อยู่ที่ 2 นิ้ว 4 หุนนะครับ 2 นิ้ว 4 หุนนะครับ สันหนา 4 มิลครับ สันหนาตรงนี้นะครับ 4 มิลนะครับ ด้ามทำจากไม้ประดู่นะครับ ก็ฝังโมเสกหนึ่งจุดนะครับ แล้วก็ทองเหลืองอีกหนึ่งจุด แล้วก็มีรูร้อยเชือกนะครับ รูร้อยเชือกด้านท้ายมีดนะครับ ทำเป็นรังผึ้งนะครับ จับให้มั่นคงถนัดมือนะครับ <coughs> ใบมีดขัดเงาใสนะครับ ขัดเงาใสนะครับ ใสมันนะครับ สะท้อนเหมือนกระจกเลยนะครับ แล้วเราก็มาดูความคมกันนะครับ ดูความคมกัน คมก็ประมาณนี้นะครับ ใช้สำหรับงานทำครัว ทำกับข้าวนะครับ คมมากครับ สำหรับฝักก็เป็นฝัก PE นะครับ แน่นครับ แน่นกระชับนะครับ ไม่หลุดไม่หลวมนะครับ ไม่หลุดไม่หลวมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ